ที่ทำเสร็จใหม่ๆแบบนี้นะครับ กับกระเป๋าสตางค์ที่ใช้มาแล้ว1ปีนะ texture ของหนังผิวสัมผัสมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ มีความรู้มาแชร์นะครับยังไงไปติดตามกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมเอ็มจากเพจ EmHandcraft นะครับ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าหนังนะครับ2ใบนะจะมีความแตกต่างกันระหว่างหนังที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ กับหนังที่ใช้มาแล้วประมาณ1ปีนะครับ ให้ดูสีแล้วก็ดู texture ของหนังนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะ อันนี้ขั้นตอนแรกให้ดูรุ่นนี้ก่อนนะครับเป็นรุ่น M16 นะครับ เป็นรุ่นมินิใช้ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นย้อมเขียวข้างนอกแล้วก็มีลูกเล่นสีดำด้วยนะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ ด้านในจะเป็นหนังธรรมชาติไม่ย้อมสีนะครับ จะมีช่องใส่บัตรรวมแล้วก็มีช่องเสียบด้านหน้าด้วย ช่องธนบัตรรุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับมันจะขยายได้กว้าง สำหรับใครที่ต้องการใส่ธนบัตรเยอะๆนะครับ ช่องบัตรจะเป็นแบบเปิดกว้างไม่ได้ล็อกตายนะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วก็รุ่นที่ทำเสร็จแล้วใช้มาประมาณ1ปีนะครับ สีเขียวเหมือนกันนะครับสังเกตดีๆ แต่ตอนนี้ใช้มาประมาณ1ปีนะครับสีจะเข้มขึ้นมากเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็อยากลองทำกระเป๋าหนังก็ลองศึกษาดูได้นะครับ อันนี้สีจะเข้มขึ้นตามอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับกระเป๋าสตางค์หนังแท้เนี่ยจะมีเสน่ห์อยู่2อย่างนะครับ เวลาใช้เนี่ยหนังมันจะยิ่งนิ่มแล้วก็มันเงาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ สีจะเปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานของแต่ละคนนะครับ จะมีรอยเลอะบ้างนะครับเป็นเสน่ห์ของหนังแท้นะ แต่ถ้าเป็นหนังย้อมใหม่จะเป็นสียังอ่อนอยู่นะครับ สังเกตดีๆว่ายังด้านๆอยู่นะครับตัวหนังยังแข็งอยู่ แล้วก็จะมีรอย texture ของหนังที่เป็นหนังแท้เห็นไหมครับจะขึ้นลายแบบนี้เวลาเราย้อมสี ตัวนี้จะต่างกับหนังเทียมนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็มันขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่น M16 นะ เป็นแบบที่ผมออกแบบให้มันเป็นรุ่นมินินะครับ ช่องบัตรไม่เยอะนะครับเน้นช่องบัตรแบบเสียบรวมนะ จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นช่องธนบัตรเปิดกว้างนะครับ ใส่ธนบัตรได้เยอะนะครับตัวนี้ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ความแตกต่างระหว่างหนังแท้ที่เป็นหนังทำใหม่กับหนังที่ใช้มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเพจ M Handcraft ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ